สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สาวพิจิตรมาคือเก่าค่ะ มาตอนค่ำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สิพามาเบิ่งสวนไอ้วัฟ หรือสวนไอ้กวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง ที่คนไทยเอิ้นว่าผักกวางตุ้งเด้อค่ะ เขาจะเอาไปสกัดน้ำมัน แต่คนไทยก็เอายอดมันไปกินได้เด้อจ้ะ สิพาไปเบิ่ง แต่บ่ได้เด็ดเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นของของเพิ่น ถ้าเด็ดได้ก็คือสิไปหาตามข้างถนนนะคะ ที่มันเป็นเนินดินที่บ่มีเจ้าของเด้อจ้ะค่ะ สิพามาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ข้างหลังของสาวพิจิตรคนงามนี่แหละค่ะ เป็นป่าเป็นดงเลยเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่แหละค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ยอดก็จะเหลืองมากนะคะ ยอดก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ยอดมันนะคะ ดอกมันก็จะประมาณนี้นะคะ จะเอาไปแกงส้มผัด หรือว่าผักแกงผักกาดจ้อก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นยาวไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เฮาก็จิบ่เก็บของเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นของของเขา เก็บได้มันก็บ่คือดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นของของเพิ่น ยอดมันก็เก็บประมาณนี้นะคะ นี่เด้อจ้ะ จิหักให้เบิ่งจักยอด เพิ่นก็จิบ่ว่าดอกค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่นะคะ มันก็จะอ่อนเปาะแบบนี้เลยเด้อค่ะ นี่เด้อ พี่น้องจ๋า เฮาก็บ่เอาของเพิ่นเนาะ หักยอดเดียว ก็ประมาณนี้เด้อจ้า นี่เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ก็สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็ทางรถของเพิ่นเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ สวย สวยงามมาก ตอนนี้มันยังไม่ออกดอกเต็มที่จ้ะ มันยังบ่ออกดอกเต็มที่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ถ้ามันออกดอกเต็มที่แล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ต้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เด้อจ้ะ ต้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวย กอใหญ่มากนะคะ กอใหญ่ ดินดีนะคะ นี่เด้อจ้ะ ก็จะให้เบิ่งประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็อาจจะเร็วจักหน่อยนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สาวพิจิตรก็บ่ได้เอาขากล้องมาเด้อจ้ะ ก็สวยงาม ก็ติดกับถนนใหญ่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ บ่ไกล นี่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นป่า ช่วงนี้เขาจะอีกจัก 2 เดือนหรือเดือนกว่าๆ ก็จะเหลืองอร่ามนะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะเอายอดมันไปกินก็เอาไปได้ แต่เราไม่เก็บของเขานะคะ พี่น้องจ๋า นี่กระทางก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มันติดกับถนน เดี๋ยวจะให้ดูสัก 2 นาทีนะคะ ก็สวย สวยงามมากนะคะ เบิ่งนะคะ นี่ยอดอวบๆ นี่นะคะ ยอดก็จะสวย สวยประมาณนี้แหละค่ะ กำลังอวบ กำลังงามเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่นะคะ กำลังอวบ กำลังงาม วันนี้ก็อากาศดี อากาศดีก็พามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าใกล้จะเป็นหน้าฮ้อน หรือช่วงอากาศดีๆ ผักอะไรมันก็กำลังจะแตกจะงามเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จิ จักทุ่ม อีก 5 นาทีก็ 2 ทุ่ม อันนี้ภาพช่วงที่ 2 ทุ่มเดนมาร์กนะคะ ก็ยังมีแสงตะวันอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ก็ 2 ทุ่มแล้วก็ตะวันยังไม่ตกดินสักเท่าไหร่นะคะ นี่คือแสงตะวันนะคะ นี่ใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ อันนี้ก็ภาพเล็กๆ น้อยๆ เด้อจ้ะ จากสาวพิจิตรคนงามค่ะ คือเก่า มาให้มาเบิ่งคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ตะกี้นี่เด้อจ้ะ ก็สวยงามประมาณนี้นะคะ นี่เด้อจ้ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เด้อจ้า พี่น้องป้องปายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรนะเด้อจ้า กำลังกะกระดึบกระดึบกระดึบ นี่แหละค่ะ เดี๋ยว ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรคนงาม พอกระเทินแหน่เด้อจ้า ช่องไอ้คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กับป่ากวางตุ้งของประเทศเดนมาร์กเด้อจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ กดไลค์หรือว่ากดซับสไครบ์กับกดติดตามกับกดบ่อนดำๆ นั่นเด้อจ้า พี่น้องจ้า ที่มีกระดิ่ง กดให้แหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า